สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP ด้วยเช่นกันนะครับกลับมาเจอกันรอบ 2 ของวันนี้นะครับ 21 เมษายน 2565 ทุกคนครับ MotoGP จะกลับมาอีกครั้งในพรุ่งนี้แล้วนะครับวันศุกร์ที่ 22 ตารางเวลาการแข่งขันผมโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนนะใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ด้วยนะครับ สุดสัปดาห์นี้มีทั้ง MotoGP มีทั้ง World Superbike ที่ฮอลแลนด์นะครับที่แอสเซนแล้วก็ F1 นะครับ Formula 1 ที่อิตาลีด้วยนะฮะ ดังนั้น 3 รายการนี่โอ้โหไม่อยากให้พลาดนะใครมีโอกาสได้ดูนะครับมันจะตรงกันยังไงก็ไปเช็คตารางกันเอาเองเนาะแต่ผมจะนำข้อมูลข่าวสารนะครับผลการซ้อมฝึกซ้อมรอบต่างๆเนี่ยนำมาคุยนำมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันแน่นอนติดตามผมได้ตรงนี้ที่เดิมกันครับ แต่ก่อนที่เกมแข่งขัน MotoGP จะเริ่มต้นขึ้นในพรุ่งนี้จะเป็นรอบซ้อมวันแรกนะครับ FP1 FP2 จะมาเนี่ยเรามาทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกันสักหน่อยว่า สนามที่กำลังจะมาถึงในพรุ่งนี้นะครับที่โปรตุเกสเนี่ย มันมีข้อมูลมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมี story ยังไงนะครับที่อยากจะดูให้มันอยากจะดูให้มันเข้าใจให้สนุกยิ่งขึ้นเนี่ยน่าจะทราบข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานผมจะเล่าเรื่องราวที่เป็นทั้งข้อมูลเรื่องของ สนามว่ามันมีความกว้างความยาวเท่าไรสถิติตัวเลขต่างๆนะครับแต่ผมจะเริ่มต้นด้วย story เล็กน้อยก่อนว่าการแข่งขัน MotoGP ที่นี่มันเริ่มต้นมาอย่างไงกันบ้างนะครับจะได้แบบว่าฟังกันเพลินๆยาวๆกันไปเลยเนาะ สำหรับโปรตุเกสก็ต้องเป็นยอมรับว่าเป็นประเทศที่จัดการแข่งขัน MotoGP มาอย่างยาวนานนะเพื่อนๆตั้งแต่สมัย World GP ตั้งแต่สมัย GP 500 นะครับก่อนที่จะห่างหายไปอย่างยาวนาน การแข่งขันตอนนั้นก็ไปปิดท้ายในปี 2012 ครับซึ่งปีนั้นคนที่ได้แชมป์โลกก็คือฮอร์เฮ โรเลนโซนะครับนักแข่งหมายเลข 99 ของทีมยามาฮ่าแต่คนที่ชนะสนามนี้ทิ้งทวนเอาไว้ก็คือ ทางเคซี่สโตเนอร์นะครับนักแข่งหมายเลข 27 อันนี้ก็อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกันชาวออสซี่ออสเตรเลียนะครับ ก็สโตเนอร์ชนะไว้แต่ตอนนั้นที่โปรตุเกสไม่ใช่สนามนี้นะฮะทุกคนเป็นสนามเอสโตริลครับ มันจะมีอยู่ 2 สนามที่มีชื่อเสียงที่พวกเรารู้จักกันแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตจะรู้จักคือเอสโตริลในสมัยก่อนและทุกวันนี้ก็จะเป็น ปอร์ติเมาเป็นอัลกราฟผมขออนุญาตขีดเส้นใต้นิดนึงนะครับบางท่านอาจจะรู้สึกสงสัยแต่ผมว่าอาจจะมีไม่มากหรอกส่วนมากจะเข้าใจกันแล้วก็คือ บางทีผมพูดว่าสนามอัลกราฟบางทีผมพูดว่าสนามปอร์ติเมาเอ๊ะคุณปุ้ยตกลงงงว่ะมันสนามอะไรกันแน่ มันชื่อสนามอัลกราฟนั่นแหละแต่มันตั้งอยู่เมืองปอร์ติเมา ในโปรตุเกสครับ ผมก็เลยจะเรียกสลับกันไปสลับกันมาดังนั้นให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับไม่ใช่ประเด็นที่จะมาจับผิดกันว่าเฮ้ยอันไหนถูกอันไหนผิดล่ะมันก็ได้กันหมดกันทั้งนั้นแหละนะจะเรียกอัลกราฟจะเรียกปอร์ติเมาก็เข้าใจตรงกันว่ามันอยู่โปรตุเกสกันเนาะ ก็เป็นสนามที่ถูกสร้างขึ้นมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2008 นู่นแหละแต่ มันก็ไม่ได้ใช้แข่งขันเลยครับแล้วก็ปี 2017 เนี่ย ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งในสนามสำรองปกติ MotoGP เขาจะมีสนามสำรองไว้ประมาณ 2-3 สนามในแต่ละฤดูกาลเพื่ออะไรฮะ ก็เพื่อที่ว่ามีเหตุฉุกเฉินมีสงครามกลางเมืองมีน้ำท่วมมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะแข่งขันณที่นั้นไม่ได้ที่ระบุไว้ในปฏิทินการแข่งขันไว้ช่วงแรกเนี่ย ก็จะพิจารณานะครับใน2สนามที่ว่า 2-3 สนามที่ว่ามันเนี่ย นะ แต่จนแล้วจนรอดนะครับ2017ก็ไม่ได้18สนามก็ไม่ว่าง19ก็เต็มไม่มีสนามติดขัด2020ครับโควิด -19 กำลังระบาดหนักที่ยุโรปไม่ไหวฮะก็เลยพิจารณานะครับประชุมหารือกันอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าโอเคละ เอาปอร์ติเมาตรงนี้นะฮะมาใช้ในการแข่งขันซะ ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหฮือฮามากครับ จริงๆแล้วจะบอกว่าในตอนนั้น มิเกล โอลิเวร่าก็เป็นนักแข่งของทางโปรตุเกสเขาเนี่ย กำลังโด่งดังขึ้นมาไงฮะก็ถูกผลักดันขึ้นมาเต็มที่แต่ก่อนเราอาจจะนึกถึงนักแข่งเนี่ยถ้ายุโรปมันก็จะมีแต่อิตาลีใช่ไหมมีแต่ สเปน ที่โผล่มาอาจจะมีฝรั่งเศสแซมมาบ้างเงี้ยแต่โปรตุเกสมันน้อยนะฮะแต่ความจริงแล้วโอลิเวร่าเขา เริ่มที่จะโด่งดังตั้งแต่โมโตทูแล้วฮะ โมโตทูนี่ก็เกือบจะได้แชมป์โลกเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็เลยมีการผลักดันเรื่องนี้กันขึ้นมาว่าไหนๆก็เคยจัดกันแล้วไงก็เลยได้จัดกันนะตอนนั้น พอจัดมาก็ถือว่าโอลิเวร่าก็ไม่ทำให้แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตของทาง บ้านเกิดโปรตุเกสเนี่ยผิดหวังนะครับ แฟนๆที่นั่นก็ได้เฮตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับซ้อมมาดี qualify มาดีออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole นำแทบจะพับสนามบุกนะครับไร้เทียมทานมากชนะไป ชัยชนะครั้งแรกนะครับที่ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นครั้งที่2ฮะครั้งที่2แล้วตอนนั้นยังอยู่ในทีม Tech 3 KTM ด้วยสินะครับเป็นรถคันสีส้มๆออกคำคลามออกน้ำเงินหน่อยประมาณนั้นไม่ได้ว่าสีส้มจ๋าเหมือนทุกวันนี้นะครับก่อนที่จะโดนผลักดันขึ้นทีมใหญ่ทีมโรงงานมาจับคู่กับแบรดบินเดอร์ในที่สุดนั่นแหละนะฮะนั่นเรื่องราวของโอลิเวร่านะครับ ทีนี้พอต่อมาปุ๊บเนี่ยก็ปี 2021 นะครับก็ได้จัดแต่ปี 2021 เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าต้องรับภาระ 2 ครั้งในการจัดก็เรื่องของโควิด -19 ยังคงเหมือนเดิมนะฮะยังคงร้ายแรงสุดท้ายไปไหนไม่ได้ก็ให้ที่นี่นะครับจัด 2 ครั้งช่วงแรกก็ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับช่วงที่ 2 ก็ในช่วงปลายฤดูกาล ก็เลยมีผู้ชนะที่2คนฮะในปีที่แล้วช่วงแรกแฟบจัดไปครับแฟบชนะไปแบบสวยงามเลยนะครับก่อนที่ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเปโก้ก็จะมาหวดเอาคืนได้แบบสวยงามเช่นกันนะฮะ แต่ถ้าสถิตินะครับที่แยกออกมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าแฟบเองเป็นเจ้าของสถิติที่นี่ฮะไม่ว่าจะเป็น best pole นะครับ all time record ที่นี่แต่เป็น red lap เนี่ย best red lap ระหว่างเวลาที่เร็วที่สุดในตอนแข่งขันเป็น Alex Rins ของ Suzuki หมายเลข 42 ครับ ส่วน top speed สูงสุดเป็นอังเดรโดวิโซโซครับที่ทำไว้ในปี 2020 สมัยนั้นโดวิยังอยู่ที่ดูคาติครับก็ ควบดูคาติเนี่ยจัดไปหน่อๆฮะเบาๆ351 กว่าๆโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะครับแล้วก็เป็นสถิติที่ยืนยงมาในปีที่แล้วก็ไม่มีใครทำลายได้จับตาดูปีนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง351ของโดวิเนี่ยจะยังคงขลังอยู่กันหรือเปล่านะครับ แล้วก็คนที่ชนะที่นี่ก็ออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole กันทั้งนั้น นะครับไม่ธรรมดานะอย่างโอลิเวร่าเนี่ยครับปี 2020 ก็ pole แล้วก็นำม้วนเดียวจบในขณะที่ปีที่แล้วแฟบก็ออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole แล้วก็ร่วงไปนะครับใจหายใจคว่ำกันอยู่ตั้งหลายรอบนะครับก่อนที่จะไล่แซงกระจายนะครับขึ้นมาชนะในที่สุดแล้วก็ เปโก้ก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่าออกในตำแหน่งสตาร์ทหัวแถวด้วยนะครับสังเกตเห็นนะครับว่า 3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีความไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับทุกคนก็จะมีความยิ่งใหญ่ความแข็งแกร่งของตัวเองตั้งแต่วันซ้อมเลยทีเดียวนะครับแล้วประสบความสำเร็จในวันแข่งจริงเนาะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ก็ยาวเหมือนกันนะ <laughs> อ้าวโอเคนะครับเรามาดูที่เรื่องของตัวเลขดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ layout ที่นี่ สนามนี้เป็นสนามที่มี character ที่มันไม่เหมือนใครนะครับมันอาจจะมีความใกล้เคียงที่อเมริกาอยู่ในเรื่องของเนินนะครับขึ้นเนินลงเนินอาจจะมีบ้างนะฮะแต่ เนินที่โอ้โหมโหฬารมากหลายๆคนเรียกที่นี่ว่าเป็นสนามแห่ง รถไฟเหาะโอ้โหขนาดนั้นกันเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะเป็นใกล้เคียงที่ออสเตรียนะครับเรดบูลริงบ้าง แต่หนักกว่าเยอะนะ <laughs> เรื่องของการขึ้นการลงการ สลับสูงต่ำเนี่ยนึกว่าเป็นคลื่นขึ้นขึ้นไปเลยนะฮะก็เป็นสนามที่มีความยาวประมาณ 4.6 กิโลเมตรไม่ยาวไม่สั้นนะฮะกำลังพอดีพอดีเลยนะครับ อยู่ระหว่าง 4 กลางๆไม่เกิน 5 เนี่ยถ้า 5 ไปเนี่ยถือว่ายาวกับ 15 โค้งครับโค้งซ้าย 6 โค้งขวา 9 แน่นอนนะครับว่าถ้าโค้งซ้ายน้อยกว่าเนี่ยเขาจะวิ่งตามเข็มนาฬิกาคือวิ่งจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะฮะ แล้วก็จะมีความกว้างของพื้น track โอ้โหอลังการงานสร้างมากครับตั้ง 18 เมตรฮะ 18 เมตร สนามที่เราได้เห็นสนาม character ยุคเก่านะครับอย่างในอิตาลีอย่างเงี้ยบางที 12 13 เมตร 14 เมตรเนี่ยถือว่าแคบมากครับเข้าโค้งบางทีต้องดูเหลี่ยมดูลายดีๆนะไม่งั้นจะบานไม่งั้นจะลงไปวิจัยกรวดวิจัยฝุ่นกัน แต่ที่นี่ 18 เมตรโอ้โห กว้างมากครับโอ้โหยังกับแม่น้ำบางปะกงผมก็เวอร์กันไป <laughs> ก็กว้างขนาดนั้นนะครับสาดโค้งกันได้เต็มที่เพราะว่ามันจะต้องรองรับนะครับในทางที่มันค่อนข้างที่จะผจญภัยนะครับมีความท้าทายมากๆเนี่ยดังนั้นจะเอาแคบๆไม่ได้ครับจะต้องเผื่อระยะเบรกกันเอาไว้ให้เยอะๆหน่อย กับทางตรงประมาณ970 เมตรโดยเฉลี่ยโดยประมาณนี้ฮะ970 เมตรก็ถือว่ายาวไหมไม่ถึงกิโลแต่ก็ค่อนข้างยาวแล้วแหมอีก30 เมตรเองฮะจะถึงกิโลนึงแต่ ไงบิดไปได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับทำไมว่าทางตรงไม่ถึงกิโลเมตรทำไมซัดไป351ได้นะฮะ ก็มันจะมี อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามีทางตรงที่ค่อนข้างยาวแล้วก็จะมีโค้งที่มีหลาย character ครับทั้งโค้งลงเนินทั้งโค้งขึ้นเนินโค้งหักศอกโค้งความเร็วสูงครับ ถ้าเป็นโค้งที่ หักศอกจะเป็นโค้งที่5ใน sector 2เราจะได้เห็นนะครับว่าจะมีทางตรงให้เหยียดมาหน่อยนึงนะฮะก็อัดกันมาได้เกือบ200แล้วก็จะต้องเบรกหนักตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญและก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นโค้งที่เบรกในโค้งหนึ่งก็เป็นโค้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นทางตรงก็จริงนะครับแต่มันจะเป็นทางตรงที่มันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่เสมอกันไงครับมันจะมี ขึ้นมีลงบ้างพื้นนะครับมันจะต่างระดับกันนะตรงนี้แหละแม้กระทั่งทางตรงยังต่างระดับกันเอาอะไรมากล่ะ <laughs> อันตรายสุดๆครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงโค้งที่เป็นโค้งดันเนินเนี่ยก็จะเป็นโค้ง3โค้ง4อันนี้มีลงเนินมีขึ้นเนินไปเจอโค้งเลยก็มีนะฮะหรือจะเป็นในส่วนของโค้งที่ระหว่าง 8 9 10 นี้ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวจะไปสอยท้ายกันถ้าเบรกไม่ดีเพราะว่ามันลงเนินมาเนี่ยแทบจะล้อลอยกันมาแทบจะเหินกันมาดังนั้นถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอะไรไปล้มไปอะไรแล้วไปขวางลายอยู่มันไม่เห็นนะครับแล้วโผล่ขึ้นมาอาจากทีเดียวเนี่ยโอ้น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับในตรงนี้นะฮะก็จับตาดู แล้วก็ในโค้งสุดท้ายโค้งที่15เนี่ยนะครับมันจะเป็นโค้งที่ความเร็วสูงครับ เป็นโค้งที่ไหลยาวๆความเร็วสูงมากดังนั้นทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมทางตรงที่ไม่ถึง1กิโลเนี่ย ทำไมมันสามารถที่จะบิดได้351กันได้ก็เพราะว่ามันสามารถที่จะ เปิดคันเร่งเนี่ยรอตั้งแต่อยู่ในโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปกติบางสนามเนี่ยพอมาถึงโค้งสุดท้ายจะต้องเบรกหนักมากแล้วก็เริ่มที่จะมาสตาร์ทใหม่ใครมี torque หนักๆก็จะ top speed ขึ้นจะขึ้นเร็วไง แต่ที่นี่ก็เห็นไหมครับว่ามันตั้งลำกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าโค้งที่15แล้วแต่มันก็เป็นโค้งที่ไม่เรียบอีกเหมือนเดิมครับทางมันไม่ได้สม่ำเสมอครับขนาดในโค้งนะมันยังมีสูงมีต่ำต่างระดับกัน นี่แหละครับถึงเป็นความท้าทายของหลายๆคนถึงเป็นหนึ่งในสนามที่ใช้เบรกหนักเหมือนกัน ดังนั้นจะบอกว่าทางตรงที่ยาวเข้าทางสูบวีที่พละกำลังเครื่องยนต์ดีงามไหมมันก็ไม่ได้ชัวร์เสมอไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สนามนี้อย่าลืมนะครับว่าซูซูกิก็มาดีมากยามาฮ่าก็ชนะที่นี่หมายถึงว่าในอดีตนะแต่ถ้าในปีนี้ก็ว่ากันอีกทีนึง มันวัดกันที่การ เก็บข้อมูลนะครับว่านักแข่งกับทีมงานจะประสานงานกันได้ดีขนาดไหนแล้วก็การปรับ setting รถการปรับแต่งรถนะครับว่า แต่เบรกหนักอย่างเงี้ยถ้าทีมไหนมีปัญหาเรื่องเบรกเนี่ยผมว่าเตรียมตัวนะฮะนักแข่งเนี่ยเตรียมตัวที่จะรับความผิดหวังได้เลยครับแต่ถ้าทีมไหนที่เซตรถมาโดยเฉพาะในช่วงล่างเบรกได้ดีเนี่ยเพราะรถมันจะต้องเหินจะต้องลอยจะต้องเบรกหนักเนี่ย ถ้าสามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้เนี่ยต่อให้รถคนคุณไม่มีพละกำลังที่มันแรงสู้กับคนนั้นคนนี้ได้เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะ ฉกชิงความได้เปรียบมีโอกาสที่จะขึ้นหัวแถวได้นะครับทุกคนเอาก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าในที่นี่มันก็ถือว่าจะเป็นสนามที่เป็นบทพิสูจน์ของนักแข่งบางคนด้วยนะฮะที่ประกาศกล้าวออกมาอย่างมาร์ค มาร์เกซก็บอกว่าผมต้องการที่จะขึ้นหัวแถวในที่นี่เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งเพราะว่ามั่นใจในศักยภาพของตัวเองแล้วก็รถแข่งเหลือเกินใน อเมริกานะครับในเท็กซัสเนี่ยแหมถ้าเกิดว่าไม่มีกรณีผิดพลาดเรื่องของการ setting รถหรือว่าความขัดข้องทางระบบต่างๆช่วงออกตัวช่วงแรกเนี่ย หลายคนเชื่อนะครับว่ามาร์คจะสามารถโชว์ผลงานได้ดีแน่นอนนะครับแต่เขาก็พลาดเพราะว่า ตรงนั้นใช่ไหมฮะความผิดพลั้งของระบบการขัดข้องไปเนาะ แล้วก็ฟาบิโอ ควาตาโรแชมป์โลกครับที่ยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นผู้ชนะเลยครับ4สนามผ่านไปดังนั้นแฟบก็หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินนะครับว่ากลับมายุโรปคราวนี้กลับมาที่นี่สนามที่เขาเคยทำผลงานได้ดีถึงขั้นชนะไว้แล้วเป็นเจ้าของสถิติ ที่นี่ด้วยเนี่ยก็ต้องการที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หลายๆคนก็มองนะว่าโอ้ยทำไมการป้องกันแชมป์โลกของยามาฮ่าในปีนี้เหมือนจะยากเย็นตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับดังนั้นสนามที่โปรตุเกสนะครับสนามอัลกราฟที่โปรตุเกสที่นี่เนี่ยก็จะถือว่าเป็นหนึ่งกำแพงนะครับสำคัญที่จะทำให้นักแข่งหลายๆคนจะต้องแบบว่าฝ่าเข้าไปก็ทำลายลงได้เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมากันนะครับอ่ะโอเคนะครับอาจจะไม่ครบถ้วนกระบวนความอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะก็ค่อยว่ากันในคอมเมนต์ผมยังไม่มีเวลาได้ตอบเลยนะครับบางคอมเมนต์บางทีเห็นปุ๊บก็จะตอบทันทีตั้งแต่มาทำวันละ2คลิปเนี่ยมันเหมือนว่าโอ้ยทำไมมันเยอะจังนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจและก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันนะครับที่อาจจะไม่ได้ทักทายตอบหรือว่ากว่าจะทักไปก็นานนะครับพรุ่งนี้ย้ำนะครับพรุ่งนี้นะฮะเวลาก็ช่วงตั้งแต่บ่ายก็อยากให้ดูรอบทุกรอบแหละครับเพราะว่าอย่างน้อยๆให้ไปเชียร์น้องก้องด้วยก็ โมโตทูนะครับนักแข่งหมายเลข35ก้องเองก็หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินนะครับว่า จะกลับมาแก้มือได้หลังจากที่พลาดพลั้งไปนะครับในสนามที่ผ่านมาไปล้มออกจากการแข่งขันไปเนี่ยก็มาลุ้นเอาใจเชียร์นักแข่งหมายเลข35ในโมโตทูนะครับรวมทั้งรุ่นเล็กด้วยนะครับใครมีเวลาว่างก็ดูมันทุกรุ่นไปเลยแหละจะได้เห็นพัฒนาการของนักแข่งกันแต่ละคน ช่องทางการรับชมก็ Sport TV นะครับแต่ถ้าเป็น PPTV HD 36 อันนี้เขาจะโผล่มาในวันอาทิตย์วันเสาร์ผมไม่ชัวร์ว่ามาไม่มาแต่ Sport TV มาแน่นอนกันนะครับตารางอยู่ในหน้าชุมชนเด้อนะฮะไปแคปหน้าจอไปบันทึกเอาไว้จะต้องไม่ได้ถามไถ่กันให้มากความนะครับลงไว้ละเอียดยิบกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคนะครับก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ